แม่พิมพ์เฮ็ดหยังน้อคือยังก้มกูซูอยู่เถอะน้อบาดนี้น้อเฮ็ดหาอิหยังน้อบาดนี้น้อ <laughs>
ผมผู้สู้จังได้
กำลังเก่งเลขติเฮ็ดหยังสิเอาอั่นได้ตัวดีแล้วบ่
โอ้ยอัน ยายเราโทรมาบอกเลขแหม แม่ไม่พิมพ์นี่ล่ะ
เพิ่นถือบอกวังหนึ่งหันไปยังโทรมาบอก
เพิ่นก็บ่ถือแล้วเพิ่นมีแต่ฝันให้ลูกให้เต้าเพิ่นซื้อเนาะ แต่ว่าเราอันจำได้หดหกตัวว่าซั่นแม่ไม่พิมพ์น่ะ
ปาดโธ่
8 9 9แต่ว่าสิซื้อน้ำเหล้าบ่ซั่นเด้แต่เว้าสู่กันฟังเนาะเว้าท่านผู้ชมฟังนำกัน ยายเพิ่นโทรมาแต่โคราช เพิ่นมาโทรมาบอกเลขบอกลูกสาวแม่จำได้หมดหกตัวว่าซั่น อัน ตัวใดละแม่ก็เลยวางสิเนาะ650898ว่าซั่นรางวัลที่หนึ่งออกแล้วว่าซั่นแล้วว่าไปนั่งฟังอยู่อันทงหน้า อายุเราก็บ่แม่นน้อยแล้วเนาะเท่าใดละเท่า
78
78แล้วว่ามันสิออกอายุเราสิมันตรงกับเลขพ่ออุทิศเนาะ ก็เลยเขียนไว้นี่ล่ะ
78 79อายุเพิ่น
นี่ดิ แต่ว่า78 79อายุเราเนาะ
แล้วก็เอาแตะเลขเพิ่นฝันน่ะล่ะ
98 6เห็นบ่650898เลขแม่ใหญ่โทรมาบอกเลยบอกสู่กันฟัง มีบอกล่างผมเด้
นี่บอกล่าง
<laughs> อันนี้บน จำได้แม่จำได้ทึ่ง นี่เลยว่าสั่น650898มันดูแม่โทรมาบอก ก็เลยตัดออกมาจังซี่650898 98กลับเอาเอง อันนี้ล่างพร้อมเด้แม่อย่างยินว่าเขาว่า20หรือ50นี่ละเราว่าก็เลยเขียนไว้ <laughs> อันนี้เลขแม่พิมพ์ฝันดอกนี่เมื่อคืนนี่ฝันแปลกวันวิสาเนาะ วันพระใหญ่แม่พิมพ์ฝันว่าอัน โทรศัพท์เสีย แต่เลขเบอร์โทรศัพท์มันลงถ่ายเก่าหาเด้มันสิออกบ่ โทรศัพท์เสีย เติมไปบ่เก่าหามันเคยออกบ่พอยังจิต
หน่อยแนวบ่มีหากมันออกไปเบิดนั่นล่ะเลข
95ก็65มันตัวเดียวกันเนาะ
มันก็บ่แน่นอนล่ะเลข
ฝันว่าอันโทรศัพท์เสียแล้วก็เห็นผู้เฒ่า บอกให้ไปจุดธูปไหว้เด้อว่าซั่น จุดธูปไหว้แล้วไปจุดธูป ไหว้ว่าคันผู้ใดมาอยู่หม่องนี้ให้จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางอิหยังก็สิดีเบิดเพิ่นว่าอั่น ก็เลยมาเบิ่งเลขมื้อเช้าก็เลยเห็นตัวนี้ล่ะนี่ ก็เลยลองเขียนเบิ่งเนาะหามันออกก็สิซื้อต่อยไว้อยู่ดอก เพราะว่าสิเมิดเคราะห์ฝันว่าได้จุดธูปจุดหยังสิเมิดเคราะห์โชคลาภจะมีเข้ามาแล้วว่าซั่น9111119นี่ล่ะเลขแม่พิมพ์ฝันขึ้นกับอัน8826นี่ความมักส่วนตัวแต่นี่เลขเบอร์โทรศัพท์
จ้ะ
เบอร์โทรศัพท์
ระบาดมีเลขไผอีกบาทนี่
อันนี้มีเลขขอนแก่น เลขขอนแก่นก็จะถือหลายๆด้วยจ้ะ
ก็จะถือเป็นล้านนี่ก็จะถือเป็นล้านเมื่อกี้ถือเป็นล้าน2 ล้านไปเรื่องนึงมีตัวใดหันมากกันนะมีตัวใดมาหันมากกันนะ
892
892 92แล้วก็ 24นี่ครับ
92แล้วก็24นี่แหละจ้ะก็เจ้าให้มาเนาะแม่ป้าคำปองเฮาเนาะ
เพิ่นเขาเจ้าถือเด้อนี่เขาเจ้าซื้อหาซื้อได้ซื้อหาซื้อได้ซื้อ
เพิ่นงวดลงหัน เพิ่นก็ได้มาอันนำเขาเจ้าเพิ่นก็ได้หลายแม่คำปองผ้าไหมเฮาเนาะ
เพิ่นก็ได้น้ำเพิ่น
แม่ป้าเฮา ก็เลยเพิ่นก็เลยเว้าสู่น้องฟังเมื่อหาเป็นจังบุญเราว่า นี่เด้อเพิ่นว่า892
892แล้วก็92แล้วก็ 24จ้ะ
นี่เด้อจ้ะมักก็ซื้อน้ำเพิ่นเนาะงวดลงหันเพิ่นเข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะ
ครับ เขาล่างเขาบนเพิ่นก็ได้
เขาโลกบนได้เป็นล้าน
บานนี้บานมีของไผอีกบานนี่
ของไผอีกว่าติเดี๋ยว
บ่ต้องหมุนเลยก็ได้บ่ต้องหมุนเลยก็ได้เปิดซื่อๆนี่เนาะ
เอาก็ให้หมุนแหน่
บอกเขาสิเว้าสู่ฟัง
นี่โควิดนี่เว้าว่านี่ตู้โควิดเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังในปัญหามักน้ำกัน
เอาเว้าเลยเจ้าเดี๋ยวเห็นบ่
มื้อนั้นแม่พิมพ์ก็พออุทิศเบิ่งข่าวเนาะ
เขาเจ้าเอาไอ้ใส่ไอ้ยาฉีดวัคซีน
ใส่ยาวัคซีนมาก็เลยคิดมักนำอยู่ดอก
ถ้าไอ้เลขตู้มัน8
นะไปจับคักๆ
8 ยายูยายู805 38อัน24มันจะใส่อีกบัด24
จักมันอยู่ในตูนแล้วก็เลยเขียนไว้ลองเบิ่งมันตรงกับเลขขอนแก่นพร้อมตรงกัน
เลยก็ยังว่าเนาะแล้วยังเนี่ย
กับ เลขข่อยฝัน
อันนี้ยังนี่2
จุดธูป
2 2 5 6 5
นี่อันนี้ 526รถใส่ตู้มานี่มึงรู้นี่ รู้เหรอเลขงามบ่นี่
แล้วก็เครื่องบินเนาะเครื่องบิน 6 7 5จ้ะ
แล้วเครื่องบินนี่ 67 นี่ล่ะ
นี่แหละก็ติดตามมันเอามาสิล่ะครับ
ติดตามเบิ่งบัดอันนี้สำคัญเพิ่นจะมักออกแม่จ้ะ
ครับมันสิออกจังซี่จ้ะแล้วก็มีของไผอีกบานนี่
มันไปตรงกับเลขเฮามัก นะ
มีของไผอีกเปิดไป
พออุทิศอันนี้น้องอิมดอก
น้องอิมน้องอิมมันบอกสุฟังนี่
เว้าสู่ฟังแล้ว มันไปตรงกับอันนี้
796แล้วก็097แล้วก็บานนี้เลขพระอุทิศ นี่เลยครับเลขพระอุทิศ
พออุทิศมีเพิ่มเติมตัวนี้ เห็นบ่
627
ตัวนี้ แต่งวดวางหันเนาะให้รอบแรกให้ตัวนี้
ที่แรกให้รอบแรก นี่แหละ
มามากเพิ่มเติมตัวนี้จ้ะ
627แล้วก็278
แต่ว่าพิมพ์จะเติม
แต่ว่าเติม 29ให้ข่อยแน่เพราะว่าข่อยสิซื้อ29ใส่น้ำตัวนึงนี่ล่ะ29เขียนแต่29ใส่ให้ข่อยก็พอแล้ว
เดี๋ยว
เพราะว่านี่ล่ะนี่ล่ะข่อยสิซื้อตัวนี้ล่ะ
แต่ว่าแม่พิมพ์เป็น26เอา
เอาวัดดวงพระอุทิศกับแม่พิมพ์
วัดดวง
ไปสิเจ๋งก็กันวะ
เต็ง
มานี่
บาดที่นี่
เบิดเลยดิล่ะ
อันนี้เป็นอันเก่าเฮาดอกของเฮา
อันเก่าเฮานี่ล่ะก็คืออยากเปิดให้เบิ่งว่าอันมันใกล้มือเลขออกพระอาทิตย์ก็ฝันดีแล้วล่ะ
เพิ่น
นี่อันเก่าที่พระอาทิตย์บอกไปนี่
นี่อันเก่า
มี10มีแต่ว่าก็เพิ่มไปมีไอ้29นั่นล่ะ
เริ่ม กดไป
นี่29นี่ล่ะนี่ล่ะพระอาทิตย์จัดตัวนี้ล่ะ
กับเลขลอตเตอรี่เขาซื้อไว้แต่ก็บอกเพิ่นในคลิปนั้นแล้วล่ะ
ก็เลขลอตเตอรี่ หลายอยู่ลอตเตอรี่ก็หลาย
แต่อันนี้มันคือนี่ฝันดอกเลยว่าสู่กันฟังอันนี้ยายโทรมาบอกรางวัลที่หนึ่งพุ่นอ่ะ
มันถึกหรอบ่ฮะว่ามันถึกหรอบ่
<laughs> จักแล้วแต่ว่าเลขที่เขาซื้ออยู่อันนั้นก็ อิหยังก็ละ326เมื่อแล้วอ่ะ
โอเคเบิดแล้ว ก็สั่นมื้อนี้ พ่ออุทิศแม่พิมพ์สรุปหวยอันตัวสอบตัวมักตัวสิออก แน่นบ่แม่พิมพ์
คิดว่าเพราะว่าฝันดีก็เลยบอกสู่กันฟังจ้ะ ฝันดีเนาะ บัดท่าเป็นจังบุญว่ามันนั่นก็บอกไปแล้วล่ะแต่ว่านี่ก็ท่าเลขกุดแห่เพิ่นนั่นล่ะจ้ะ
กดแฮ
เลขกุดแห่เพิ่นบัดท่า เฮามีดวงนำเพิ่นเนาะช่วงนี้เพิ่นมาแรงเฮาก็ตามเพิ่นแน่นะจ้ะ
จ้ะ มองได้เขาก็ตามมันกับเลขกันนั่นเด้เลขไอ้ก็จะออกลูกใส่รถเขียนให้แน่
เออ
เขียนให้แน่ครับเขียนให้แน่
เอาน้ำน้องอิ่มนี่ล่ะเนาะ
เอาเขียนใส่ตั้งใจเลย
ตัวใดตัวใด
2972เลขก็จะออกลูกใส่รถเด้อนี่ออกเป็นผู้ชาย
2972เนี่ยมันตรงกับเลขอัน
72 นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะโพธิที่จัดนี่ล่ะ
มันตรงกับเลขพระอุทิศเลยจ้ะ
นี่ล่ะ
ออกลูกใส่รถ
นี่ละเพราะมันก็เข้ากันพอดี
พอดีเห็นมันบ่
พอดีเห็น
เป็นผู้ชายพร้อม
นี่เนี่ยเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายพร้อม
ถ้าเป็นผู้ชายอยากขังนี่จ้ะพอออกวันวิสาพร้อมเนาะ
มันสิขังอยู่ วันดีพร้อมนี่
ออกวันวิสาไม่พิมพ์กับฝันดี นี่จ้ะ เนาะ
นี่เด้อออกลูกใส่รถนี่ครับ
แคปไว้เด้อจ้ะขันมากกะ
แคบไว้ครับแคบไว้
เป็นแนวทางจ้ะ
2972เอากระจับคู่เอา
นั่นล่ะ
นี่แหละครับ
เบิ่งละเลขกับบ่ไปไกลกันเนาะพระอุทิศเนาะกับโตเดียวกันกับอันเลขพระอุทิศมากพอดี
มันก็เข้ากันกับพระอาทิตย์ นี่แหละพระอาทิตย์ที่จัดเลยเข้ากันดีปะยัง
คนออกลูกใส่รถนี่กับน้องอินกะนี่เด้อจ้ะ
ก็ตัวเดียวกันคือเรา
ตัวเดียวกันคือเก่า
จ้ะ
จ้ะ นี่ก็เลขตู้กับตัวเดียวกันเบิดเลขเบิ่งอยู่นี่
ตัวเดียวกันก็สั่นเนาะมื้อนี้แม่พิมพ์เพิ่นกะอยากเว้าให้ฟังเพราะเพิ่นมีแนวดีๆ
เฮาไปขายของอันอำเภอสว่างเนาะจ้ะอำเภอสว่างวันเสาร์
จ้ะ จ้ะ
จังใดก็ออกมาอุดหนุนซอยกันเด้อจ้ะเด้ออันกด ชัยชนะเราชนะบัตรสวัสดิการอิหยังได้เบิดเด้อจ้ะมาซื้อเนื้อย่างเนาะ ได้เบิดจ้ะ ได้บริการพระอุทิศก็แม่พิมพ์นี่เด้อจ้ะเด้อเพราะมีกำลังใจสู่ต่อแต่ว่าเมื่อยเมื่อยเนาะช่วง
โอ้เมีย
เมื่อยหลาย
นอนกลนสุดทวนเลย
ซึ่งอันหลูดบัตรหลูดหยังเฮ็ดโอ้ลังอันกับเขาลังอันก็ยากจ้ะ
จ้ะ ก็สั่นมือนี่เนาะ แม่พิมพ์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะเด้อช่องน้อยๆพระอุทิศแม่พิมพ์ในอย่างมีโชคจังใดก็ให้กำลังใจกันไปแล้วได้สู่ต่อพระอุทิศ
จ้ะ จ้า
<laughs> สู่ต่อสู่ต่อัติ
คร บก็สั่นมื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหล้วเนาะจ้า สวัสดีครับ
ค่ะ